ตอนนู้นพอไหม
ศูนย์ราชการจากภาคภาคหนึ่งภาพชัดใช่ไหมครับ
กราบนมัสการหลวงปู่ด้วยความเคารพอย่างสูงครับ ผมพลตำรวจโทนเรศ นันทโชติ เป็นผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง วันนี้ในห้องประชุมที่ผมนั่งอยู่ฝั่งนี้นะครับ ก็มีท่านรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง นะครับ
ยังไม่ทราบข้อเรียกร้องข้อเสนอใดๆเลยเพราะว่าเราไม่เคยมีการเจรจากันเลย ที่ผ่านมา
ครับ
ที่ผ่านมาพวกคุณกล่าวอ้างว่ามีการเจรจาเนี่ย ไอกระบวนการที่มาเป็นเป็นเป็นกองร้อยเป็นหลายกองร้อยแล้วก็มาพูดออกออกโทรโข่งแล้วเรียกว่านั่นคือการเจรจาเนี่ยสำหรับเราถือว่าเรียกว่าเป็นการข่มขู่คุกคามแต่หาก เพราะการเจรจาที่แท้จริงก็คืออย่างที่คุณกับฉันกำลังทำอยู่เนี่ยเนี่ยเขาเรียกว่าการเจรจาแต่ไอ้ประมาณว่ามาประกาศทางโทรโข่งแล้วกำลังมาเป็นหลายกองร้อยแล้วก็อ้างว่านี่คือการเจรจานั่นไม่น่าจะเป็นการเจรจามาหาเรื่องต่างหาก เราก็เลยคิดว่าเปิดโอกาสให้ได้มีการเจรจาแบบชนิดที่ ตาถึงตาตัวถึงตัวโต๊ะถึงโต๊ะและอยู่ฝั่งตรงข้ามซึ่งกันและกันเปิดใจกันฉันว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่ได้ข้อยุติมากกว่าที่เอามวลชนมากดดันซึ่งกันและกัน ซึ่งเมื่อคืนนี้เราก็โดนโดนกลั่นแกล้งตีหนึ่งกว่าๆก็เอามวลชนมาตบเท้าอีกทั้งก็มีตำรวจมาทั้งหน้าทั้งหลัง
ผมจะไม่พูดถึงเรื่องข้อกฎหมายนะครับ
อืม
ผมจะกราบขอร้องนะครับขอความเมตตาจากหลวงปู่นะครับโดยเอาความเดือดร้อนของพี่น้องชนเป็นตัวตั้งนะครับเส้นทางแจ้งวัฒนะเนี่ยนะครับ
อืม
มีผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนเนี่ย นะครับ วันหนึ่งเนี่ยนะครับถ้านับเนี่ย เป็นหมื่นเป็นแสน
ตั้งแต่เริ่มเรามาตั้งเวทีเนี่ยเราไม่เคยปิดเส้นทางการจราจรเลยความสะดวกของคนเดินทาง กับความความเป็นความตายของพี่น้องที่เขามานอนอยู่กลางถนนถามว่าเขาเดือดร้อนไหมฉันเชื่อว่าคนนั่งอยู่บนรถแล้วมีแอร์เป่ากับคนนอนกลางถนนซึ่งไม่มีแอร์เป่ากินกลางถนนเนี่ยคุณว่าใครเดือดร้อนกว่ากัน แล้วต้องเสี่ยงอันตรายต้องไม่รู้ว่าจะตายเมื่อไหร่เนี่ยคุณว่าใครเดือดร้อนกว่ากัน